เจอกูแน่ เฮ้ย ไอ้หนุ่ม เอ็งรู้ไหมว่าฉันเป็นผู้จัดการคนใหม่ที่นี่
ไม่รู้
แล้วเอ็งรู้ไหมว่าผู้หญิงที่เอ็งคุยด้วยเมื่อกี้เนี่ยเป็นเลขาของฉัน
ไม่รู้
งั้นเอ็งรู้ไว้ซะด้วยว่าอย่ายุ่งเกี่ยวกับเธออีกเพราะเธอคือเด็กของฉันจำไว้
ไม่สน
เอ้ากวนตีนซะไหนนี่ มึงทำงานเงินเดือนเท่าไหร่วะ
8,000
8,000 กูให้เลย10,000เงินเดือนเดือนนี้สำหรับมึง กูไล่มึงออกไป
เดี๋ยวก่อน ทำไมรีบไปไวจัง เงินค่าของก็ไม่เอา
อ๋อ พี่ไล่มันออกไปแล้วจ้าน้องหวาน โทษฐานที่มาเจาะแจ๊กกับผู้หญิงของพี่ แล้วมันทำงานแผนกไหนกันจ้า
ผู้จัดการคะเขาเป็นเด็กส่งของค่ะ น่าสงสารจัง คงจะกลัวหน้าดู เงินค่าของก็ไม่เอา ไปด่าเขาทำไมก็ไม่รู้
โอ้โห ไอชิบหายเอ้ย ค่าส่งของแพงเป็นหมื่นเลยนะมึง น้องหวานจ๊ะ เดี๋ยวเย็นนี้ไปทานข้าวด้วยกัน แล้วพี่จะพาไปเที่ยวบ้านพี่นะจ๊ะ
แล้วผู้จัดการจะทำอะไรหวานหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่ทำอะไรหรอกจ้าไว้ใจพี่นะจ๊ะ
งั้นหวานไม่ไปดีกว่าค่ะเสียเวลา
โทษนะคะ ขอเช็คเอาท์หน่อยค่ะ
สักครู่นะคะ ทั้งหมด 5,000 บาทค่ะ
5,000 บาท พักแค่คืนเดียวนี่ไม่แพงไปหน่อยเหรอคะ
อ๋อ ไม่แพงหรอกครับ นี่เป็นราคาปกติของเรา เรามีบริการสระว่ายน้ำห้องออกกำลังกาย แล้วก็ Wi-Fi ให้ใช้ฟรีครับ
แต่ว่าที่คุณพูดมาทั้งหมดเนี่ย ฉันไม่ได้ใช้อะไรเลยนะคะ
เอาก็ทางเรามีไว้ใช้บริการ แต่คุณไม่ใช้เองนี่ครับ
ก็ได้ค่ะ ฉันจ่ายแค่1,000
ทั้งหมดมัน 5,000 นะคะ ไม่ใช่1,000
ฉันจ่ายแค่1,000ละค่ะ เพราะว่าอีก 4,000 ฉันคิดค่าบริการที่คุณผู้ชายขึ้นเตียงกับฉัน
ฮะ นี่ผู้จัดการขึ้นเตียงกับเธอเหรอคะ
เปล่า ผมไปขึ้นเตียงกับคุณตอนไหนอะ
เอ้า ก็ฉันมีบริการขึ้นเตียง 4,000 แต่คุณไม่ใช้เองนี่คะ ก็ฉันมีบริการขึ้นเตียง 4,000 แต่คุณไม่ใช้เองนี่คะช่วยไม่ได้
คนใช้แรงงานอย่างผม ต้องดื่ม ยาน้ำบำรุงร่างกาย BOM BOM สดชื่น หลับสบาย บรรเทาอาการปวดเมื่อย เป็นยาน้ำแผนโบราณ ใช้ได้ทั้งชายและหญิง
ของเขาดีจริงๆค่ะ